สวัสดีครับ พบกับรายการ2หมอยกกำลัง5นะครับ วันนี้อาจารย์หมอสุวัฒน์ป่วยมาไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องทำหน้าที่แทน วันนี้ก็คงคุยกันเรื่องเดิมๆนะฮะ เพราะว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันมันเป็นผลที่เราเคยคุยกันไว้ในรายการเราหลายๆครั้งแล้วครับ ผมคิดว่า แฟนรายการคงอยากฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าดวงเมืองตอนนี้ มันมีเรื่องอะไรบ้าง นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ว่า ปัจจุบันดาวพฤหัสกับดาวเสาร์2ตัวเนี้ยซึ่ง ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวด้วย คุณธรรมความดี ส่วนดาวเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับ ซึ่งเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับ มันมาอยู่ที่ราศีธนูของราศีธนูนะครับ ก็เป็น5แก่ลัคนา จะมีผลบังคับกับประเทศไทยอย่างมากเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคดีความ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทั้งหมด สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น เราจะเห็นว่าในห่วงเวลาที่ผ่านมา ตลอดสัปดาห์เลยก็มีการพูดถึงเรื่องคดีของ บอสนะครับ อยู่วิทยา ว่าตกลงว่า จะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ได้ไหม แล้วก็กรรมการแต่ละชุดที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย ตั้งมาเพื่อจะตอบโจทย์อะไร นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่า มันน่าสนใจนะครับว่า กระบวนการการที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องความเป็นธรรมในสังคมเนี่ยมันเริ่มมีกระแสแรงขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาที่รัฐบาลเองเนี่ย มีมรสุมทางการเมืองอย่างรุนแรงนะครับอย่างรุนแรงก็หมายความว่า เหตุผลก็คือว่าดาวราหูเนี่ยมันโยกหน้าลัคนาคือเป็น3แก่ลัคนานะครับอยู่ในตำแหน่งที่มัน กำลัง กดดันรัฐบาลอย่างมากเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในราศีกุมซึ่งเป็นเรือนของดาวราหูเองเนี่ย พระเกศก็ไปอยู่พระเกศก็เป็นดาวที่ส่งเสริมให้ดาวราหูเนี่ยมีฤทธิ์มากดาวราหูคืออะไรครับดาวราหูคือการเมือง กระแสที่ออกมาต่อต้านทางการเมืองก็จะเกิดม็อบเกิดคนที่ไม่เห็นด้วยออกมาสู่ โซเชียลมากขึ้นแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ประเด็นที่มีการหยิบยกขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของเยาวชนนะครับ การขับเคลื่อนของเยาวชนเนี่ยประเด็นมัน กระทบกับตัวสถาบันหลักของประเทศอย่างรุนแรงนะครับจนถึงขนาดว่า หลายๆคนออกมาพูดว่า ถ้ากระแสอย่างเงี้ยยังคงอยู่เนี่ยรัฐบาลจะเอาอยู่ไหม หรือรัฐบาลจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวคือไปสู่กระบวนการเลือกตั้งไหม หลายคนก็เรียกร้องว่าให้มีการให้ ไปสู่กระบวนการที่มีการแก้รัฐธรรมนูญ การแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นผลตัวหนึ่งเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันถอยมันเข้าไปสู่ราศีธนูซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัสเอง กระแสการพูดถึงเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับและขณะเดียวกัน ไอ้เรื่องเก่าๆที่ทำไว้ทั้งหมดที่ว่า เอาอยู่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีคอร์รัปชันก็ดีเรื่องอะไรต่ออะไรที่ดีพวกที่มันเกิดขึ้นมาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีเนี่ย มันปะทุขึ้นมาทั้งหมด ทีนี้ถามว่าถ้าวันนี้ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องคดีบอสนะครับ จะถูกรื้อฟื้นขึ้นได้หรือไม่เนี่ยผมมีประเด็นที่อยากจะคุยสู่กันฟังว่าการตั้งคณะกรรมการหลายชุด ในเรื่องนี้นะครับไม่ว่าของอัยการก็ดีตำรวจก็ดีทางรัฐบาลก็ดี กรรมการทุกชุดเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า จะนำไปสู่การรื้อฟื้นคดีของคดีนี้ได้หรือไม่ ซึ่งผมเองผมมองว่า กรรมการ ที่ตั้งมาน่ะ ภารกิจน่าจะเป็นภารกิจใหญ่ๆสองภารกิจภารกิจหนึ่งคือหาข้อเท็จจริงในสำนวนนะครับ ในสำนวนที่มีการทำมาแล้วว่า กระบวนการ ทำสำนวนก็ดีกระบวนการสั่งสำนวนก็ดีการดุลพินิจในการสั่งก็ดีเนี่ย มันเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายไหม นะครับ หรือ การตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อหาความผิด ในการดำเนิน ในเรื่องการดำเนินการกระบวนยุติธรรมทางอาญาว่า ความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาได้ไหม ถ้ารื้อฟื้นคดีขึ้นมาได้ก็ไปสู่กระบวนการรื้อฟื้นคดี ถ้ารื้อฟื้นไม่ได้เนี่ยผลจะเป็นยังไง หรือ ในกรณีรื้อฟื้นคดีขึ้นมาไม่ได้เนี่ย ผู้ที่อยู่ในกระบวนการในการสั่งคดีก็ดีในการ วินิจฉัยคดีก็ดีเนี่ย จะต้องรับผิดตามกฎหมายหรือไม่ นะครับนี่คือสิ่งที่เราคิดว่า คนที่รักความยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยเขาอยากเห็นกระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมาเนี่ยมันโปร่งใส มันสามารถจะตอบโจทย์ได้ว่าคนที่สั่งคดีนั้นเป็นมืออาชีพ นะฮะ ระบบอุปถัมภ์ไม่สามารถจะเข้าก้าวร่วงเข้าไปสู่กระบวนการใช้ดุลพินิจทางกระบวนการยุติธรรมได้ นี่ผมใช้คำว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับ จริงๆแล้ว ความยุติธรรมมัน มันเป็นเรื่องในจิตใจนะครับ แต่ความยุติธรรมเนี่ยกระบวนการยุติธรรมมันความยุติธรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ด้วยการมีระบบของกระบวนการยุติธรรมหมายความว่า ระบบทั้งหมดเนี่ยมันจะทวดกลั่นกรองทำให้เกิด ดุลอำนาจทำให้เกิดความเที่ยงธรรมความยุติธรรมขึ้นมาในทางสังคม ฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการที่มีการพัฒนามาแล้วเป็นจำนวนเป็นเวลายาวนานมากนะครับ และในกระบวนการยุติธรรมไม่ได้หมายถึงตัวศาลอย่างเดียว ไม่ได้หมายถึงอัยการไม่ได้หมายถึงพนักงานตำรวจไม่ได้หมายถึงพนักงานฝ่ายปกครองไม่ได้หมายถึงเจ้าหน้าที่ราชธรรมอย่างเดียว กระบวนหรือหมายถึงทนายความหรือนักกฎหมายที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนให้กระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้น ฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการที่ประเทศที่เป็นอารยะแล้วเนี่ยเขาใช้กัน ถามว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย เป็นกระบวนการที่มีความยุติธรรม จริงๆไหม จริงๆความยุติธรรมกับกระบวนการยุติธรรมมันต้องแยกกันนะครับ แต่ในกระบวนการยุติธรรมที่เราใช้เนี่ย มันมีหลักการเรื่องความยุติธรรมอยู่ด้วยนะครับ อย่างประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยก็คือหลักของธรรมาภิบาล การใช้หลักธรรมาภิบาลมาใช้ในกระบวนการยุติธรรมเราจะเห็นว่า ขั้นตอนต่างๆและกระบวนการต่างมันตอบโจทย์ได้และมันตอบผลกระทบกับสังคมได้ ฉะนั้นในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในหลักของกฎหมายเนี่ยเรื่องกระบวนการยุติธรรมคือการปกครองในระบอบนิติรัฐ นิติรัฐหมายความว่าตัวกฎหมายว่ายังไง วางหลักยังไงก็คือหลักเรื่องนั้นอย่างนั้น แต่ถามว่า ไอ้ ระบบ กระบวนการระบบนิติรัฐเนี่ย มันสามารถอำนวยความยุติธรรมให้กับทุกคนไหม ตรงนี้ต้องกลับไปดูอีกอันหนึ่งเราจะเห็นคำอีกคำหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับและ ในตำรับตำราทางกฎหมายและการทางปกครองเราใช้คำว่า หลักนิติธรรม นะครับ คือความเป็นธรรมทางกฎหมาย ความเป็นธรรมในกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ในกระบวนการ พิจารณาหรือกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับ เราจะเห็นว่ามันมีกฎเกณฑ์ว่า 1 การได้มาซึ่งพยานหลักฐาน 2 การเปิดโอกาสให้ ผู้กระทำความผิดหรือผู้ถูกกล่าวหาว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ แล้ว เจ้าหน้าที่ในกระบวนการทางคือตำรวจก็ดีพนักงานฝ่ายปกครองก็ดีนะครับ หรือนักกฎหมายในชั้นต้นก็ดีเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการที่จะนำ พยานหลักฐานนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นั้นพยานหลักฐานเนี่ย จะต้องถูกนำเข้าทั้งฝ่าย ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหรือฝ่ายเป็นผู้ฝ่ายของโจทก์กับฝ่าย ของจำเลยหรือฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย ต้องนำเข้ามาสู่กระบวนการทั้งหมด และก็มีกระบวนการกลั่นกรอง เมื่อการกระบวนการกรองเป็นสำนวนในลักษณะคดีอาญาเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ทำการทำสำนวนทั้งหมด ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด นะครับไว้ในสำนวน แล้วก็ มีความเห็นทาง ของพนักงานสอบสวนว่า ในแต่ละเรื่องนั้นในคดีนั้นนะควรจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง การใช้ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนหรือเจ้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย มันยังไม่ยุตินะครับจนกว่าสำนวนนี้จะไปสู่อัยการเมื่ออัยการตรวจสำนวนแล้วเนี่ย เห็นว่าสำนวนบกพร่องสำนวนยังไม่สมบูรณ์อัยการก็มีอำนาจหน้าที่ที่จะสั่งให้มีการสอบเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ยอัยการก็จะใช้อำนาจของอัยการเองในการวินิจฉัย ว่าสำนวนนั้นควรฟ้องหรือไม่ควรฟ้อง นะครับ และหลักการที่ใช้ในคดีอาญานะครับเป็นหลักการใหญ่ที่ศาลเองก็ใช้ก็คือหลักการเรื่อง ต้องมีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้น สองนะต้องได้ความว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิด ถ้ามีเหตุสงสัยต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยนี่เป็นหลักการที่ใช้แม้กระทั่ง ในหลักของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการไม่ใช่ใช้เฉพาะในศาลนะครับหลักนี้เป็นหลักการใหญ่เพื่อการหลักการคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพของประชาชน และประชาชนทุกคนเนี่ยถูกได้รับการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาว่าเป็นผู้กระทำความผิด นี่คือสิ่งเป็นหลักการที่มันมีอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วก็ ต้องศึกษาและต้องเล่าเรียนและต้องให้ประชาชนได้มีความรู้เรื่องเหล่านี้ด้วย ผมจึงบอกว่า วันนี้เองเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่อง สำนวนของบอสเนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่า มีข้อท้วงติงและข้อที่เราไม่สบายใจครับในหมู่ของนักกฎหมายที่เราศึกษามาแล้วเรา อยู่ในแวดวงที่เราสอนหนังสือกันมาเนี่ย เราเห็นอย่างหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะ เรื่องนี้ประเด็นมันเริ่มตั้งแต่ประเด็นที่ว่าที่อัยการออกมาแถลงว่า กระบวนการสั่งสำนวนนะ ของอัยการนะชอบแล้ว นะครับ แล้วถ้าจะรื้อฟื้นคดีได้เนี่ยทำได้สองเรื่องคือเรื่องความเร็วของรถกับเรื่อง ยาเสพติด ถามว่าถ้าอัยการบอกว่าถ้าเกิดอัยการแถลงว่าการสั่งสำนวนไม่ชอบเนี่ยผมบอกเลยพนักงานอัยการโดนดำเนินคดีนะครับ เนื่องจากว่าในกฎหมายของอัยการเองเนี่ยการสั่งสำนวนเนี่ย การสั่งสำนวนการใช้ดุลพินิจทางการพิจารณาสำนวนเนี่ย กฎหมายกำหนดว่า พนักงานอัยการต้องยึดหลักรัฐธรรมนูญ หลักเรื่องสิทธิเสรีภาพหลักเรื่องอำนาจรัฐหลักเรื่อง การแสวงหาพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย ในหลักที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ และขณะเดียวกันนะครับ ในกฎหมายอัยการเองก็เขียนไว้ชัดเจนว่าอัยการต้องสั่งสำนวนนะครับหรือใช้ดุลพินิจโดยสุจริต โดยสุจริตหมายคือว่าตรงไปตรงมา เป็นไปตามสำนวน และสำนวนนั้นก็ต้องสมบูรณ์นะฮะ ถ้าสำนวนนั้นยังไม่สมบูรณ์มีช่องว่างมีช่องที่มันต้องสอบเพิ่มแล้วไม่มีการสอบเพิ่ม แต่อัยการก็ชิงสั่งไปก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าอัยการทำได้โดยสุจริตนะครับ เมื่อพูดถึงคำว่าไม่สุจริตแล้วมันมีคำอีกคำหนึ่งซึ่งในแวดวงของการดำเนินการในกระบวนการ ยุติธรรมทางอาญาเนี่ย มันมีคำอยู่คำหนึ่งเรื่องทุจริต คำว่าทุจริตเนี่ย ในกฎหมายเขียนไม่ชัดเจนนะว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์ ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ฉะนั้นการใช้อำนาจของพนักงานสอบสวนก็ดีพนักงานอัยการก็ดีหรือศาลก็ดีเนี่ย ถ้าฟังว่า มันได้ประโยชน์มานะครับ และประโยชน์นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องเงินเดือน ค่าตอบแทนหรือสิ่งที่กฎหมายกำหนดให้ตำแหน่งนั้นๆสามารถรับได้ก็ถือว่าเป็นการรับมาโดยทุจริตทั้งสิ้น ผลของการรับมาซึ่งประโยชน์อันเป็นการทุจริตเนี่ยมันทำให้ผู้กระทำเนี่ยจะต้องรับโทษทางอาญานะครับในลักษณะของกฎหมายอาญาทุจริตก็คือ ตามกฎหมายพระราชบัญญัติ ป้องปรามการประพฤติมิชอบในวงราชการตรงนั้นนะครับ กฎหมายฉบับนี้ไม่ยกเว้นนะครับว่า พนักงานอัยการตำรวจหรือศาลที่ทำผิดในกรณีที่มีเจตนาทุจริตหรือแสวงหาประโยชน์โดยทุจริตเนี่ย จะไม่อยู่ในบังคับกฎหมายฉบับนี้ ฉะนั้นกระบวนการเราจึงเห็นว่า ทุกคณะที่ออกมาสัมภาษณ์เนี่ยมีแนวทางไปในทางเดียวกัน ตำรวจก็บอกว่าเอ้ยเขาทำครบถ้วนแล้ว อัยการก็บอกเขาทำครบถ้วนแล้วทางตำรวจเองก็บอกว่า ไอ้ที่เขาไปสอบพยานเพิ่มเนี่ย ไม่ใช่เขาถือโอกาสไปทำเอง เนื่องจากว่าทางกรรมาธิการเนี่ยเรียกพยานไปแล้วก็เรียกไปแล้วได้ความว่ามีพยานใหม่2คน แล้วก็เอาพยานใหม่2คนเนี่ยเข้ามาสู่สำนวนแล้วก็ สั่งไม่ฟ้อง นะครับ ซึ่ง ผลของการสั่งไม่ฟ้องในสำนวนนั้นเมื่อถึงอัยการปุ๊บเนี่ย ก็เห็นด้วย นะครับว่าเป็นพยานใหม่แล้วก็สั่งไม่ฟ้องเพราะพอเมื่ออัยการ สั่งไม่ฟ้องปุ๊บอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องปุ๊บคดีมันจบนะครับ แต่ถามว่าจบไงจบในกระบวนการที่เป็นการดำเนินกระบวนการทางอาญาในฝ่ายของพนักงานอัยการ แต่มันไม่ตัดสิทธิ์นะครับมันไม่ตัดสิทธิ์ของผู้เสียหายของผู้เสียหายเนี่ยที่จะมาฟ้องคดีนี้เอง ถามว่า ฟ้องได้ไหมก็ได้ครับแต่มันมีประเด็นอันหนึ่งว่า ในข้อหาขับรถประมาทเนี่ย ในข้อหาขับรถประมาทเนี่ย อำนาจฟ้องเป็นของพนักงานอัยการนะครับประชาชนฟ้องไม่ได้เขาเรียกอาญาแผ่นดิน ตรงนี้เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งซึ่งเราคิดว่า ถ้าผู้เสียหายจะรื้อฟื้นคดีมาปุ๊บเนี่ยจะขับรถประมาทเนี่ยเป็นเหตุให้คนตายเนี่ย เขาไม่สามารถฟ้องได้นะครับ แต่ถ้าไปฟ้องว่ากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้คนตายเนี่ยนะครับไม่ฟ้องตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ไปฟ้องประมวลกฎหมายอาญามาตรา310แล้วเนี่ย พนักงานสอบ ผู้เสียหายเองญาติผู้เสียหายเองเนี่ยสามารถที่จะดำเนินคดีได้นี่คือประเด็นที่ผมตั้งไว้ว่า ถ้ามีการรื้อฟื้นคดีเนี่ย ก็รื้อฟื้นได้ในกรณีที่ผู้เสียหายเองญาติผู้เสียหายเองก็คือตำรวจที่ตายนะครับญาติของตำรวจที่ตายเนี่ยจะมาฟ้อง ถามว่า ในตอนที่มีการเยียวยาในเรื่องนี้นะครับ ถ้ามีข้อตกลงว่าจะไม่ดำเนินคดี ต่อกันต่อไปทั้งทางแพ่งและทางอาญาเนี่ย ข้อตกลงนั้นบังคับได้เพียงมากน้อยเพียงใด ในความเห็นของผมในส่วนของความผิดทางแพ่งนะครับ ในทางแพ่งนะครับ ข้อตกลงนั้นสามารถใช้ได้นะครับ แต่ข้อตกลงที่ไม่ให้ดำเนินคดีทางอาญาเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนี่เป็นความเห็นของผมนะครับเพราะว่าในฐานะว่า มันไม่การไปทำข้อตกลงในทางอาญาเนี่ยทำให้สิทธิเสรีภาพของผู้เสียหายสูญเสียไปสิทธิของผู้เสียหายสูญเสียไปเนี่ย มันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา150นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะมองในมิติ ของการรื้อฟื้นคดีใหม่ แต่ตามต่อไปว่า <coughs> ถามว่า ประเด็นเรื่องความเร็วของรถเนี่ยครับ ที่มีการพูดถึงว่าท่านอัยการแถลงว่าสามารถที่จะรื้อฟื้นเป็นคดีใหม่ได้เนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า ไอ้การรื้อฟื้นคดีอาญาคดีใหม่เนี่ย เจตนารมณ์ของกฎหมายตอนนั้นที่ผมอยู่ในด้วยในการพิจารณาระยะแรกๆเนี่ยก็คือ เราได้แนวคิดมาจากคดีชารีแอนแดนแคนนะครับ คดี คุณรัตนาเหรียญโมลาอะไรทำนองนี้คนกลุ่มนี้นะครับ ว่าเขาได้รับโทษทางอาญาแล้วเนี่ยรัฐไปเยียวยา การรื้อฟื้นคดีอาญาในลักษณะตามเรื่องนั้นเจตนาเรื่องนั้นผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องการที่จำเลยถูกลงโทษ แล้วจะมารื้อฟื้นคดีเพื่อทำให้จำเลยเนี่ย ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายได้ แต่ไม่น่าจะหมายถึงลักษณะคดีของคุณบอสในครั้งนี้ นะครับ ในครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าเป็นข้อหาและการกระทำซึ่งเกิดเป็นความผิดตามข้อหา หนึ่งข้อหาใดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งควรจะต้องได้รับการพิจารณาและการลงโทษไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นข้อช่องว่างกฎหมายอันหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่ามันมีการดำเนินคดีไปแล้ว ใช่ไหมฮะ การจะไปฟ้องเขาในการกระทำเดียวกันซึ่งเป็นการผิดอีกข้อหาหนึ่งเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่มันข้อจำกัดทางกฎหมายเหมือนกันว่า ถ้าฟังว่ามีความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจริง ถ้าฟังว่ามีการเสพยาเสพติดจริงเนี่ย จะฟ้องเขาได้อีกไหมเพราะถ้าถือว่าคำสั่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันระงับหมดแล้วเนี่ย ถือว่าจำเลยเขาได้รับการคุ้มครองและสิทธิเสรีภาพของเขาแล้วใช่ไหม ถ้าใช่เนี่ยก็ฟ้องคดีใหม่ไม่ได้ นี่เป็นประเด็นที่เราคิดว่า น่าสนใจครับน่าสนใจมากๆเลยในทางวิชาการในทางปฏิบัติเนี่ย ซึ่งแนวทางอันนี้ไม่เคยมีการนำมาพิจารณาได้มาพูดกันในที่สาธารณะ แต่วันนี้โชคดีตรงที่สื่อพยายามให้ความสนใจแล้วก็ นำเอาความเห็นต่างๆเนี่ยออกมาสู่สาธารณะแต่ไม่มีการนำมาวิเคราะห์ในลักษณะของคนกลางนะครับที่ไม่มีผลประโยชน์ได้เสียจากการสั่งคดีนี้ เราจะเห็นว่าคนที่ออกมาพูดในเรื่องคดีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เป็นคู่กรณีเป็นผู้มีส่วนได้เสียเป็นผู้ผลกระทบจากคดีทั้งสิ้นไม่ว่าพนักงานสอบสวนไม่ว่าพนักงานอัยการ รวมตลอดถึงข้ออ้างที่ว่าบอกว่า สมาชิกรัฐสภาก็คือกรรมาธิการนะครับ ที่ก้าวร่วงเข้าไปเรียกพยานมาแล้วก็มีการนำพยานชุดนั้นเข้าไปสู่สำนวน ประเด็นต่อไปที่เราน่าพิจารณาก็คือว่า <coughs> การที่ พนักงานสอบสวนก็ดีนะครับ นำเอากระบวนการที่เกิดในกรรมาธิการมาใช้ ในการทำสำนวนก็ดีเนี่ย เราจะถือว่าเป็นการก้าวก่ายระหว่างอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารไหม ถ้าอำนาจเช่นว่านี้มีจริง ทำได้จริงเนี่ย ในชั้นพิจารณาของศาลก็สามารถจะทำได้ใช่ไหม ถ้าสามารถจะทำได้กันอย่างนั้นในลักษณะของการ ไขว้กันเนี่ยครับของอำนาจเนี่ย มันจะทำให้ดุลอำนาจของการ ดุลอำนาจอธิปไตยเนี่ยมันเสียไปไหมในทางทฤษฎีในทางกฎหมายเนี่ยเราถือว่ามันเสียไปไหม เราจะเห็นได้ว่า ถ้ากระบวนการมีการกระทำโดยสุจริตกระทำเพื่อการศึกษาทำเพื่อประโยชน์ของสาธารณะแล้วผมคิดว่ามันทำได้ แต่ถ้ามีเจตนาที่จะนำกระบวนการอันนี้ไปใช้ ในกระบวนการหนึ่งกระบวนการใดเพื่อทำให้คนบางคนไม่ต้องรับโทษเนี่ยผมถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต นะฮะตรงนี้คือสิ่งที่เราคิดว่า น่าจะมีการนำมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถามว่า ประเด็นต่อไปว่าการหาความผิดเนี่ยเพื่อรื้อฟื้นคดีเนี่ยเราคุยกันแล้วนะครับ ปัญหาต่อไปว่า ถ้าฟังว่า มีความบกพร่องและมีระบบอุปถัมภ์เนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนก็ดีไม่ว่าจะเป็นพนักงานอัยการก็ดีเนี่ย ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องรับมีความรับผิดทางกฎหมายอย่างไรหรือไม่ แล้วถ้าบอกว่าได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับโทษแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า กระบวนการยุติธรรม ทางอาญาเนี่ย มันน่าจะถูก บิดเบือนไปจากหลักการสำคัญ ก็คือว่า คนที่เข้าไปสั่งในสำนวนคดีอาญาตั้งแต่ต้นไปจนถึงศาลเนี่ย ได้รับการคุ้มครองเหมือนเป็นศาล ฉะนั้นอำนาจ ของการคุ้มครองเช่นนี้มันจริงๆแล้วมันต้องมีกฎหมายรองรับ นะครับ ว่าการกระทำเช่นนั้นไม่ต้องรับโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญาในการใช้ดุลพินิจ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับใน การเสนอกฎหมายของอัยการนะครับ ก็มีการอภิปรายซึ่งผมเป็นตอนเป็นวุฒิสมาชิกผมว่าอภิปรายเรื่องนี้เหมือนกันว่าการใช้สิทธิ์การใช้ดุลพินิจของพนักงานอัยการในการสั่งสำนวนเนี่ย ต้องกระทำโดยสุจริต นะครับถ้าไม่สุจริตก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องที่เราน่า จะกลับมาทบทวนนะครับแล้วก็ น่าจะไปดูรายละเอียดให้มากกว่านี้ในการที่จะนำข้อมูลต่างๆสู่สาธารณะเพราะว่าการนำข้อมูลต่างๆออกสู่สาธารณะประชาชนที่เขาดูเนี่ยบางคนเขาไม่มีความรู้ แม้แต่คนที่เป็นนักกฎหมายเองที่จบกฎหมายเองที่ไม่ได้ทำงานด้านกฎหมายเขาก็ไม่ได้แตกฉานในเรื่องเหล่านี้และหลักการหลายหลักการเนี่ย มันต้องไปดูในรัฐธรรมนูญด้วยว่าหลักการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพซึ่งเป็นหลักการใหญ่หลักการหนึ่งในรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ในหลักสากลแล้วเนี่ยการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเหล่านี้เป็น ประเทศที่เป็นอริยะแล้วเนี่ยเขาต้องนำมาใช้ ผมนิ่งบอกว่า น่าพิจารณาหลายๆเรื่องในคดีบอสเนี่ยว่าหนึ่ง การหาข้อเท็จจริงโดยคณะกรรมการต่างๆนั้นเนี่ย เมื่อได้มาแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์อะไรกับประเทศชาติเกิดอะไรกับประชาชน 2. ถ้าพบความรับความผิดแล้วเนี่ยจะมีการรื้อฟื้นคดีได้หรือไม่ หรือมีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ใช้ ให้ระบบ อุปถัมภ์เนี่ยเข้าครอบงำการตัดสินใจและการใช้ดุลพินิจในทางอาญานะครับสิ่งเหล่านี้คือบอกว่า ในครึ่งแรกของรายการเนี่ยคงตั้งประเด็นไว้อย่างนี้แหละครับว่า คดีบอสเนี่ยเป็นคดีที่จะรื้อฟื้นได้หรือไม่ แล้วก็ข้อเท็จจริงยุติแล้วเอาไปทำอะไร ความผิดถ้าพบความผิดเนี่ยจะรื้อฟื้นหรือไม่ แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ดำเนินการหรือไม่อย่างไรครับ